ในวันนี้
สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566
และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ทางอำเภอจึงได้ร่วมกับทางจังหวัดกาฬสินธุ์
วันนี้ผมเดินทางมาร่วมงานวิ่งที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นะครับชมรมแม่บ้าน มหาดไทย
ก็
องค์กรปกครองส่วนท้อง
งานวิ่ง
งาน
ถิ่น
พระธาตุยาคูมินิมาราธอน
กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน
ใช่ครับก็อยู่ด้านหลังนะครับนุ่นสีเหลืองๆใหญ่ๆนู่นครับ
นะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น
ครับแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยทะเลตุงครับ
และในนามของหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับมีทะเลธง
สวยสวยงามมากครับเห็นว่างานนี้มีคนมาร่วมงานวิ่งเยอะพอสมควรครับ
ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวเมืองฟ้าแดดสงยาง ที่ รักทุกท่าน
เป็นพันครับ
ครับ
นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรอง
ประมาณพันได้ครับ
มีทั้งงานวิ่งและงานจักรยานนะครับวันนี้ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ใช่ครับ
จักรยานจะอยู่ด้านนอกนะครับโน่นด้านหลัง
และนักวิ่งที่มาจากต่างจังหวัดทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับผมขอบคุณครับ
ส่วนพระธาตุยาคูก็อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
ก็จะมี ตอนนี้ก็กำลังมีนักวิ่งมาเพื่อที่จะทำการวอร์ม
ครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอกำมะลาไสยครับปรบมือให้กับทีมงานผู้จัดครับผมครับ
ครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็เดินทางมาเปิดงานนะครับ
ครับผมลำดับต่อไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์กเจริญยศครับท่านประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยกาฬสินธุ์ครับได้กล่าวรายงานต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
สักครู่ก็คงจะมีการปล่อยตัวนะครับจุดสตาร์ทอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะพาหมุนมาดูนะครับ
สตาร์ทด้านหลังนู่นครับไกลๆ ครับ
นะฮะจุดสตาร์ทอยู่ด้านหลังโน้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะมีการปล่อยตัวแล้วก็คงจะมีการ ทำพิธีเปิดแล้วก็วอร์มอีกนิดหน่อยนะครับมีการปล่อยตัวตอน6 โมงเช้านะครับวันนี้ครับ
เรียนท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพเป็นอย่างสูง
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับตอนปล่อยตัว
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์
นี่ครับบ๊ายบาย